โรงเรียนบ้านหลวงเป็นโรงเรียนขนาดเล็กตั้งอยู่เลขที่ 8 หมู่ 4 ตำบลคลึง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 85 คน ระดับอนุบาลจำนวน 16 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 69 คน ครู บุคลากรทั้งหมด 9 คน ได้แก่ ครูประจำการจำนวน 6 คน ลูกจ้างจำนวน 4 คน ตำแหน่งนักการภารโรง 1 คน และตำแหน่งครูธุรการ 1 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูจ้างสอน 1 คน และมีนายวิราชป้อมบ้านต้า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซ่าน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหลวง โรงเรียนบ้านหลวงได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพระดับยอดเยี่ยม รางวัล IQA Award ในปีการศึกษา 2561 และปีการศึกษา 2562 โดยโรงเรียนมีจุดแข็งด้านครูและบุคลากร ส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่ มีความเสียสละทุ่มเท เพื่อการพัฒนาการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ ผู้ปกครองและองค์กรในชุมชน ให้ความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และในชุมชนมีแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาที่หลากหลาย ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนและการเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนได้กำหนดรูปแบบในการพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษา โดยใช้แนวคิดการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยส่งเสริมให้ชุมชน ครูบุคลากรเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในทุกระดับชั้น โดยใช้รูปแบบในการบริหารจัดการดังนี้ ปีการศึกษา 2561 โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในชุมชน โดยใช้บวร มาช่วยในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ภายใต้ปัจจัย PDCA โดยใช้แนวคิดจากบวร สู่ปวงชน ปอปา คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการสนับสนุนส่งเสริมการจัดการศึกษาของโรงเรียน วอแหวน คือ สถาบันทางศาสนา หรือวัดพระสงฆ์และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ในวัด งองู คือ การประสานงาน การประสานความร่วมมือ ให้การสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียน ชอช้าง คือ ชุมชนตลอดจนผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ในชุมชน รวมไปถึงปราชญ์ชาวบ้าน นอหนู คือ นักเรียนและโรงเรียน บุคลากรในโรงเรียน ผู้บริหาร ครู และอื่นๆ ปีการศึกษา 2562 ต่อมาในปีการศึกษา 2562 โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงรูปแบบการบริหารจัดการของโรงเรียนใหม่ เนื่องจากโมเดลในการบริหารจัดการในปีการศึกษา 2561 มีความไม่ชัดเจน แต่โรงเรียนยังคงไว้เรื่องบวร เนื่องจากเป็นจุดเด่นในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ดังนี้โรงเรียนได้กำหนดรูปแบบการบริหารและการพัฒนาการศึกษา โดยใช้แนวคิดการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยส่งเสริมให้ชุมชนเข้ามามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน เนื่องจากโรงเรียนมีจุดแข็งในด้านของความร่วมมือของชุมชน ไม่ว่าจะเป็นด้านความร่วมมือ แหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญา ซึ่งยึด 3 สถาบันหลักคือ บ้าน วัด และโรงเรียน ควบคู่ไปกับการใช้วงจรการบริหารงาน S P D C A เข้ามามีส่วนร่วมขับเคลื่อนการบริหารให้ประสบผลสำเร็จ เพราะเชื่อว่าเมื่อบวร หรือบ้าน วัด โรงเรียน 3 ประสานความร่วมมือกัน สร้างคุณภาพการจัดการศึกษาให้เด็กและเยาวชน เป็นประชากรที่มีคุณภาพ และกลับมาพัฒนาชุมชนของตนให้เข้มแข็งต่อไปในการดำเนินงานโรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านหลวงทุกกระบวนการจะเน้นให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานทุกขั้นตอนตามกระบวนการต่างๆ ดังนี้ 1. วิเคราะห์สถานการณ์ Situation โดยการสำรวจและวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหา ความต้องการเกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านต่างๆของโรงเรียน ตลอดจน นโยบาย จุดเน้นต่างๆของหน่วยงานต้นสังกัดจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ซึ่งจะทำให้ทราบถึงบริบทของโรงเรียน เพื่อจัดลำดับความสำคัญ และกำหนดกรอบเป้าหมาย และทิศทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 2. การวางแผน Plan โดยการกำหนดมาตรฐานการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และจัดระบบบริหารและสารสนเทศ มีการกำหนดเป้าหมายในการพัฒนามาตรฐานคุณภาพที่มีความชัดเจนและเป็นแนวเดียวกัน โดยมีแนวทางในการดำเนินงานดังนี้ 1. จัดประชุมครูและบุคลากรในโรงเรียน 2. จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน 3. ปฏิบัติตามแผนดู โดยดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. ระดมทรัพยากรด้านงบประมาณ ด้านบุคลากรท้องถิ่น ภูมิปัญญา และแหล่งเรียนรู้ 2. จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาประจำปี 3. จัดทำแผนงานโครงการ ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษา 4. จัดทำปฏิทินการดำเนินงานตามแผนที่กำหนด 5. การดำเนินงานตามแผน มีการกำกับติดตาม มีการตรวจสอบและนิเทศประเมินผล 6. ดำเนินการรายงานความก้าวหน้าของการปฏิบัติงานเป็นรายบุคคล 4. ตรวจสอบ เช็ค ดำเนินการกำกับติดตาม และประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน โดยดำเนินการดังนี้ 1. การนิเทศกำกับติดตามจากคณะกรรมการ ได้แก่ ผู้บริหาร ตัวแทนครู ตัวแทนผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้ระบบ PLC 2. ตรวจสอบ ทบทวนคุณภาพตามมาตรฐาน การประเมินภายในเป็นระยะ มีการแก้ไขปรับปรุง ให้มีคุณภาพตามเป้าหมาย 3. การรายงานคุณภาพการศึกษาต่อหน่วยงานต้นสังกัดและผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน 4. การประเมินความพึงพอใจของนักเรียน ครู ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน 5. ขั้นปรับปรุงแก้ไข Action เป็นการสะท้อนผลการดำเนินงานตามสภาพจริง Reflection ด้วยการจัดทำรายงานคุณภาพการจัดการศึกษา และนำผลการประเมินจากขั้นที่ 4 มาวิเคราะห์ และสะท้อนผลการดำเนินงาน และนำเสนอผลการดำเนินงานต่อสาธารณชน ผู้ปกครองนักเรียน ต่อมาในปีการศึกษา 2564 ถึง 2565 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินการจัดทำโมเดลกลางมาให้ทางโรงเรียนได้ทดลองใช้ โรงเรียนจึงได้มีการปรับปรุงรูปแบบการบริหารของโรงเรียน ให้มีความสอดคล้องกับโมเดลกลาง ซึ่งมีความสมบูรณ์ และสอดคล้องกับสภาพและบริบทของโรงเรียน